เอาทีนี้ดูยังเลยค่ะ ดูเอฟซีดูเร็ว ในตากินเองก็เป็นนะลูก
โตเกียวมักน้ำซุปเดิม
เอาข้าวด้วยค่ะข้าวด้วย
ต่อรอเอาอ้ากว้างๆเออนั่น
ตักข้าวตามด้วยค่ะ
แต่ว่าสลัดที่เอาลิ้นเตะไปเอาปากงับไป แล้วก็ดูตะน้ำอ้าปากก่อน
ไปเชื้อเอง
อ้า
เชื้อเองค่ะโอเค
พักก่อนพักก่อนแล้วตักข้าวก่อน
เก่งมาก
ปลาใหม่ให้
โตเกียวอร่อยไหม
ปลาเดี๋ยวต้องระวังน้ำมีกลาง
อร่อยไหมครับ ครับ ไม่บอกว่ายังกระบอกเองโตเกียวเนี่ย บอกว่ายังกระบอกเอง เอากินเองแล้ว กินปลาหุ้มสมอง อืม ใส่เลย ข้าวด้วยข้าวผัด เป็นยังน่ะ
อ้ากว้างๆก่อน
เป็นยังน่ะ
เออมังน้ำซุป ใส่ผงนัว
อันนี้ซุปข้าวมันเนี่ย
โอ้ยอร่อยมาก
ซุปไหมเพิ่มไหม ชิมน้ำซุปไหมลูก
หยุดอ้าปากกว้างๆ
หรือว่า
โตเกียวเก่งมากขอขออันนี้
ไอ้บ้า
ให้น้องชิมหน่อยว่ามันอร่อยแค่ไหนใส่น้ำกับน้ำซุปพ่อแล้วอย่าตักพ่อแล้ว
อะไรคะ
อ้ากว้าง
แซ่บปะค่ะ
กว้าง อ้า
อ้าว
อ้า อืม เออเก่งแท้
อ้างกว้างเอา วันนี้นายตามมากินอะไรคะกินปลาอะไรคะบอก เอฟ ซี เร็ว ปลาแซลมอนอะไรคะ ปลาแซลมอนอย่างคะมือนี่ แซลมอนดิบบ่ค่ะ อาดูครับ อย่างไป อืม แซลมอนดิบ อบรมควัน
อ้าอ้าก่อนอ้าก่อนอาอู้เก่งจังเลย
ปลาแซลมอนอบรมควัน่ อันนี้ปลาแซลมอนสุก
สุกแล้วก็น้ำซุป
มันน้องโตเกียว
สาหร่ายนะคะ โอ้เพื่อนเพื่อนนี่มักซุปหลายเลยเดี๋ยวเอาข้าวใส่ด้วย
มาแข่งได้นั่น
ไม่ต้องยำไงอื่นลืดเลย
งามมั้ง
อ้าก่อนอ้า
อ้างกว้าง
มันยังสู้เลย
มันอย่างอีก ป่าอ้นป่านมันอันนี้มันแข็งนี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลาบปลาไปที่ตรงนู้น
แป๊บอยู่
ลาบปลาแซลมอนพนาพี่น้อง
แป๊บหนึ่งนะครับ
อืมเอามากว่าดิอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เอามากว่าดีเยอะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
อร่อยเบนข้าวผัด
โอ้โห อ่ากว้างกว้างอ้ามอย่าสลัดอย่าสลัดอย่าดูดสนาม อ่ะกว้างกว้างอ้าม
ลูกหลาน มามามา
อู้ มึงนะลูกใหญ่ๆ ดูนะลูกพี่จันไง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายก่อน
บาย
อร่อยมาก
มา
อร่อยมาก
โอ้
นาริตะอร่อยไหมคะ
ก็เป็นนะ
อร่อยค่ะ
ไม่กินไรหลายพี่น้อง
บายบาย ยัง